อำนาจ เป็นพลังที่เกิดมหาคุณอนันต์ หากบุคคลใดได้ครอบครองแล้วใช้จ่ายอย่างพอเพียง ด้วยจิตเมตตาคารวะและระมัดระวัง แต่อำนาจก็สามารถเกิดโทษมหันต์ไปทุกหย่อมหญ้า เลือดท่าน้ำตาท่วมแผ่นดิน สิ้นชาติสิ้นวงศ์ตระกูลมานักต่อนักแล้ว ดังเรื่องราวในประวัติศาสตร์ของรัฐมหาอำนาจกับเหล่าจอมยุทธแดนใต้ของพี่น้องมังกรจีนแผ่นดินใหญ่ เตียวก๊กผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองกิงหลุนผู้กำเนิดกลุ่มการเมืองโพกผ้าเหลือง เบ้งเฮกศูนย์รวมเค้าลางของเผ่าไทยในยูนาน อาณาจักรน่านเจ้า อาณาจักรต้าลี้ และอาณาจักรผิงหนาน เหล่านั้นอาจตั้งอยู่บนสถานที่เดียวกัน แต่กาลเวลาเข้ามาเป็นผู้กำหนดชื่อเสียงเรียงนามตามสัจธรรมที่ว่า เมื่อสรรพสิ่งมีการก่อกำเนิดขึ้นและมีการตั้งอยู่ก็ย่อมมีการล่มสลายไปเสมอ
เมื่อสรรพสิ่งมีการก่อกำเนิดขึ้นและมีการตั้งอยู่ก็ย่อมมีการล่มสลายไปเสมอ
เสมอ กลับมาเว้าเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้องในเรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นไปเป็นมาเปิงบ้านเปิงเมืองครับอาจจะบอกเลยว่าเป็นโอกาสดีที่บ่าวธรรมรัตน์ได้มีโอกาสนำเสนอผ่านทางรายการลูกทุ่งเอื้อนน้องคือหน้าตามปลาขึ้นน้ำสามารถบอกได้เลยว่าเนื้อหาสาระของการพาพี่น้องย้อนกลับไปเบิ่งอดีตนะครับผ่านมาหลายร้อยปีมีการถกเถียงบรรดาหมู่นักปราชญ์ทั้งหลายนะครับนักประวัติศาสตร์ว่าความเป็นจริงแล้วมันเป็นจังใดกันแน่นะครับส่วนหนึ่งก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องจริงอีกส่วนหนึ่งก็ พยายามหาข้อมูลหลักฐานเอียงต่างๆมาหักล้างว่ามันบ่แม่นเรื่องจริงถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเป็นตำนานก็ว่าได้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นหรือว่าเป็นวรรณกรรมนักปราชญ์ผู้เขียนผู้ประพันธ์เนี่ยอาจจะเสริมเติมแต่งเข้าไปเพื่อให้เกิดความเร้าใจนะครับในการติดตามเป็นเทคนิค <laughs> ของการสร้างวรรณกรรมต่างๆนะครับไอ้ที่บอกให้พี่น้องได้ฟังกันก็คือเรื่องที่เกี่ยวแก่กับอาณาจักรโบราณปัจจุบันอยู่ในพื้นที่ของประเทศจีนครับเริ่มต้นมาตั้งแต่พุ่นละสมัยการเกิดกบฏโพกผ้าเหลืองอยู่ในช่วงราชวงศ์ฮั่นตอนปลายนะครับของกษัตริย์เมืองจีนเด้ของจักรพรรดิเพิ่นแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับวรรณกรรมเรื่องสามก๊กเพราะว่าหลังจากที่จีนสมัยนั้นในราวปีพ.ศ.
ห้าร้อยกว่าๆนะครับ สี่ร้อยหรือห้าร้อยอยู่ประมาณนี้ล่ะหลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานไป สี่ร้อย ห้าร้อย ปีนะครับสภาวะทางด้านการเมืองของเมืองจีนเข้าสู่ช่วงทุกข์ยากหมากแพงแล้วก็มีอุทกภัยมีภัยธรรมศาสตร์มาเฮ็ดให้ไฟฟ้าประชาชีนี่เกิดความเดือดร้อนวิกฤตทางด้านการเมืองการปกครองขึ้นมาภายในประเทศนี่บ่ว่าเป็นประเทศใดก็ช่างครับพี่น้องมันสิมีการเกิดการแย่งชิงวิ่งราวในบรรดาของผู้คนต่างๆซึ่งก็เป็นกฎของธรรมศาสตร์นี่ล่ะมือใครยาวสาวได้สาวเอานะครับก็คือความวุ่นวายในเรื่องของการเก็บส่วยเก็บภาษีการเอารัดเอาเปรียบกันนะครับระหว่างผู้ที่เป็นข้าราชการกับประชาชนธรรมดานี่นะมีการก่อกลุ่มจับกลุ่มก่อม็อบ <laughs> ภาษาปัจจุบันนี่เขาเอิ้นม็อบนะครับสมัยโบราณเขาเอิ้นเอิ้นเอียงก็ยังบ่ทันมีคำว่าม็อบคืออย่างกรณีของกลุ่มกบฏโพกผ้าเหลืองนี่แหละหนังสือบางตำราก็ว่าโจรโพกผ้าเหลืองแต่ส่วนใหญ่ที่ที่เห็นกันที่บ่าวธรรมรัตน์เห็นกล่าวถึงกลุ่มการเมืองกลุ่มนี้นะกลุ่มโพกผ้าเหลืองเนี่ยส่วนมากเขาสิว่าเป็นกบฏโพกผ้าเหลืองนะครับแต่ก็มีอยู่ส่วนหนึ่งที่เขียนมาตรงๆเลยว่าเป็นโจรโพกผ้าเหลืองส่วนสิเป็นสาเหตุแนวใดนี่เขาก็มีเหตุมีผลเหตุผลของบ่าวธรรมรัตน์เป็นหยังจึงยกเรื่องนี้ขึ้นมาเว้าสู่พี่น้องฟังนี่ก็อยากแสดงให้เห็นว่านอกจากว่าเฮาเป็นคนที่มีภูมิลำเนาอยู่หม่องใดหม่องหนึ่งแล้วนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานบ้านเฮาเนี่ยเฮาก็ต้องเรียนรู้เมืองต่างๆที่อยู่รอบๆบ้านเฮาเนี่ยให้เข้าใจรู้เขารู้เรานี่แหละรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเฮาฮู้จักเขาในปัจจุบันถ้าหากว่าสิอยากให้ลึกซึ้งก็คือเฮาต้องฮู้จักบ้านพี่เมืองน้องเฮาเนี่ยฮู้มาตั้งแต่ในอดีตนำนะครับฮู้จักเพิ่นมาตั้งแต่สมัยปู่สังกะสายญาสังกะสีของเพิ่นพุ่น <laughs> จังสิได้ฮู้ถึงความลึกซึ้งแก่นแท้ของวิถีชีวิตบ้านพี่เมืองน้องเฮานี่เป็นแนวใดนะครับเป็นแบบใดบ่แม่นแบบที่ว่าฟังจักหน่อยนึงแล้วแล้วก็เอามาขยายความเองบ่ได้นะครับลักษณะทำนองนี้มันอาจสิผิดเพี้ยนแตกต่างผิดแผกออกไปจากเรื่องราวในอดีตมากมายหลายเกินไปอันนี้ก็บ่ค่อยสนับสนุนพอปานใดนะครับอยากให้ศึกษากันลึกๆนะครับถึงแก่นแท้คือจังอยากสิยกเรื่องต่างๆมาเว้าสู่พี่น้องฟังนี่ล่ะเปิงบ้านเปิงเมืองนะครับเป็นหยังจังต้องพาพี่น้องขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับแต่ว่าทางประเทศจีนเนี่ยเป็นทิศใต้ของเขานะครับแต่บ้านเฮาเป็นทางทิศเหนือพื้นที่ในบริเวณมณฑลยูนานซึ่งมีเขตพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลส่วนใหญ่สิอยู่ในเขตภูเขาสูงนะครับอารัมภบทกันมากมากมายพอสมควรแล้วล่ะ <laughs> เข้าสู่เนื้อหาสาระเนาะครับพี่น้องลูกทุ่งเอิ้นน้องคือหน้าตามปลาคือน้ำมื้อนี้เวลานี้พาพี่น้องฮู้จักกลุ่มการเมืองโบราณนะที่ชื่อว่ากบฏโพกผ้าเหลือง